เรายังคงไม่หยุดนิ่งนะครับ ที่จะเดินหน้าร่วมกับกองทัพไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในการที่เราร่วมมือกันช่อง 7HD เปิดรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องเครื่องปรุงรสน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านยากันยุง เทียนไขไฟแช็กไม้ขีดไฟนะฮะถุงดำเอ่ยไฟฉายเอ่ยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นเอ่ยผ้าอนามัยเอ่ยสิ่งของต่างๆ เหล่านี้แหละครับ
ค่ะ
นี่และมีคนนี้
น้องมิกทองระยะในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ มาร่วมบริจาคสิ่งของผ้าห่มหมอนเครื่องใช้ต่างๆนะบริษัทธนันกรอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะ ก็มีทั้งผลิตภัณฑ์เรนเจอร์ผลิตภัณฑ์เปาเปานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ICC เครือสหพัฒน์นะคะ ทางด้านคุณรมิดารัสเซลนะคะ เป็นกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานสื่อสารองค์กรนะคะ ก็มามอบบริจาคสินค้าในเครือสหพัฒน์เนี่ย
นี่คุณ
ก็คุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์นะคะ
พันธพงศ์พันธ์
ก็ไปร่วมรับด้วย แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลบางประกอบ1แล้วก็ทางด้านผลิตภัณฑ์แลคตาซอย วันนี้ก็มีเอาของมาด้วยก็ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ ก็ยังสามารถบริจาคได้ทุกวันนะฮะที่ช่อง 7HD ของเราตั้งแต่วันนี้นะไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม
ใช่ค่ะ
ก็คือมา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะฮะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
024957777
ค่ะ
กด 0 ฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ